สวัสดีครับ ผมเจ carchannel นะครับ วันนี้เจพาเพื่อนๆนะครับมาชม อีซูซุนะครับตัวปรับปรุงใหม่ล่าสุดปี 2021 นะครับ รุ่นนี้นะครับก็จะเป็น ISUZU D-MAX เครื่องยนต์ 1.9 SPACECab LDA นะครับ และตอนนี้เจก็พาเพื่อนๆนะครับมาอยู่ที่รถตัวจริงกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเจนะครับจะพาเพื่อนๆเดินชมรอบรถภายนอกกันก่อนนะครับ จุดแรกเลยนะครับก็จะเป็นส่วนของไฟหน้า ไฟหน้าก็จะเป็นโปรเจคเตอร์ LED นะครับ พร้อมไฟ Daylight ส่วนของด้านล่างนะครับก็จะเป็นไฟตัดหมอกหน้าและก็ไฟเลี้ยวครับ ส่วนของกระจังหน้านะครับก็ปรับปรุงใหม่นะครับ ก็จะเป็นสีเทา 2 ชั้นนะครับ แล้วก็ขอบโครเมียม ส่วนของด้านล่างขอบโครเมียมนะครับ ก็จะเป็นสีดำเงา รุ่นที่เจพาชมนะครับ จะเป็นเครื่องยนต์ 1.9 150 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 350 นิวตันเมตรนะครับ เกียร์ธรรมดา ค่าประหยัดก็อยู่ที่ 15.6 กิโลเมตรต่อลิตรครับ เดี๋ยวเจนะครับจะพาเพื่อนๆนะครับ เดินชมรอบรถภายนอกกันก่อนนะครับ เรามาดูส่วนของล้อหน้านะครับ ส่วนของล้อแม็กนะครับก็จะเป็นขอบ 16 นิ้ว ขนาดของยางนะครับ 215 70 R16 ครับ กระจกมองข้างนะครับก็จะมีไฟเลี้ยว LED อยู่นะครับ กระจกมองข้างสีขาวดำนะครับ สีตามรถเลย เรามาดูส่วนของด้านหลังครับ จุดแรกเลยนะครับ เราจะมาดูส่วนของไฟท้ายหลัง ไฟท้ายหลังนะครับก็ออกแบบใหม่นะครับ ก็จะเป็นสีดำนะครับ ขอบสีเทาด้านในนะครับ โคมไฟท้ายแบบ LED นะครับ เรามาดูส่วนของกระบะฝาท้ายนะครับ ตรงกระบะฝาท้ายก็จะมีสัญลักษณ์ ISUZU D-MAX นะครับ มือเปิดนะครับ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ มาพร้อมกับกล้อง มองหลังนะครับ อันนี้ส่วนของกระบะท้ายนะครับ กันชนท้ายนะครับก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ มาพร้อมกับรถเลยนะครับ ด้านบนสุดนะครับก็จะเป็นไฟเบรกดวงที่3ในส่วนของด้านข้างตัวรถนะครับ เดี๋ยวเจนะครับพาเพื่อนๆไปชมด้านในนะครับ ก่อนไปชมด้านในนะครับ เราก็มาดูส่วนของกุญแจนะครับ กุญแจก็จะเป็นกุญแจรีโมทให้2ดอกนะครับ เรามาดูจุดแรกนะครับ ก็จะเป็นส่วนของประตูฝั่งคนขับ ประตูฝั่งคนขับนะครับ ก็จะตกแต่งด้วยขอบสีเทานะครับ และก็บอลเงิน กระจกหน้าซ้ายขวานะครับ ปรับไฟฟ้า ฝั่งคนขับ ขึ้นลงอัตโนมัตินะครับ กระจกมองข้าง ปรับเลนไฟฟ้า แล้วก็มีระบบเซ็นทรัลล็อกนะครับ เรามาดูส่วนของด้านในคอนโซลนะครับ จุดแรกนะครับ เรามาดูส่วนของฝั่งพวงมาลัยก่อน พวงมาลัยนะครับ สามารถปรับได้4ทิศทาง นะครับ ในฝั่งคอนโซลนะครับ ตรงช่องแอร์นะครับ ก็จะตกแต่งด้วยสีบรอนซ์เงิน ตรงขอบคอนโซลจะตกแต่งด้วยขอบสีเทาครับ ขอบคอนโซลตกแต่งด้วยสีเทา ส่วนช่องแอร์นะครับตกแต่งด้วยขอบบรอนซ์เงินนะครับ กล่องเก็บของต่างๆนะครับ ที่วางแก้วน้ำ กล่องเก็บของด้านบนนะครับ สามารถใส่เครื่องรางของขลังได้นะครับ หน้าจอแบบสัมผัสรองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับ ขนาด 7 นิ้ว อันนี้ก็หน้าปัดเรือนไมล์ครับ นี้ฝั่งคอนโซลนะครับ พวงมาลัยนะครับ ก็จะมีปุ่มควบคุมตรงพวงมาลัยนะครับ ตรงพวงมาลัยก็ จะมีถุงลมนิรภัยนะครับ ด้านตรงพวงมาลัยแล้วก็ฝั่งข้างคนขับ เกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับ ก็จะมีช่อง USB นะครับ AUX นะครับ แล้วก็ช่องชาร์จไฟอเนกประสงค์ ตรงกลางนะครับ ก็จะมีที่วางแก้วน้ำให้ 2 ตำแหน่ง แล้วก็กล่องเก็บของตรงกลางครับ จุดต่อมานะครับ เรามาดูส่วนของเบาะนั่งนะครับ เบาะนั่งนะครับ ก็จะเป็นเบาะผ้าสีดำเย็บด้วยตะเข็บสีขาวนะครับ ลายผ้าที่หุ้มเบาะนะครับ ก็จะเป็นลายใหม่ เรามาดูส่วนของช่องแคปนะครับ กว้างนะครับ แล้วก็ตรงเบาะหน้าซ้ายขวานะครับ ก็จะมีกระเป๋าสำหรับใส่เอกสารต่างๆ และด้านบนนะครับ ตรงเบาะข้างคนขับนะครับ ก็จะมีที่แขวนอเนกประสงค์ อันนี้ด้านหลังเบาะซ้ายและขวานะครับ ก็จะมีกระเป๋าสำหรับใส่เอกสารต่างๆได้ ตรงกลางกล่องเก็บของนะครับ ด้านหลังนะครับ ตรงประตูแคปนะครับ ก็จะมีที่วางแก้วน้ำต่างๆให้ อันนี้ประตูแคปนะครับ เรามาดูส่วนบนหลังคานะครับ ก็จะมีที่บังแดดด้านหน้าซ้ายและขวา พร้อมกระจกนะครับ ที่ใส่แว่นตานะครับ ไฟเก๋งด้านหน้า ที่บังแดดข้างคนขับนะครับ แล้วก็กระจกครับ ก็จะมีที่จับนะครับ ไฟเก๋งตรงกลางครับผม ผ้าบุด้านบนนะครับ เป็นสีครีมนะครับ และตอนนี้เจก็พาเพื่อนๆนะครับ ชม อีซูซุรุ่นปรับปรุงใหม่ปี 2021 นะครับ ทั้งภายนอกและภายในเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หากเพื่อนๆนะครับ มีข้อสงสัยต่างๆนะครับ ก็ทักแชทมาสอบถามเจได้เลยนะครับ หรือนะครับสนใจรถใหม่ก็เชิญที่ อีซูซุมหานครสาขาศรีนครินทร์นะครับ เดี๋ยวเจให้เบอร์ติดต่อพนักงานขายไว้ และสุดท้ายนี้นะครับ เจก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดแชร์ กดไลค์นะครับ ท่านใดยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามช่อง carchannel ของเจไว้ด้วยนะครับ และวันนี้เจก็ขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ